บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอะซีม อัมมาบะอ์ดุ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ รายการอิสลามมีคำตอบ เอาคำถามจากพี่น้องที่เหลือจากรายการในช่วงตอนกลางคืน ตอนกลางคืนเนี่ยชื่อรายการก็คืออิสลามมีทางออก จันทร์อังคารพุธ นะครับ แล้วก็ทุกวันในตอนเช้าๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ก็จะเอาคำถามที่เหลือๆจากตรงนั้นแล้วเอามาตอบในรายการนี้อีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะเป็นการระบายคำถามได้ให้พี่น้องได้รับทราบนะครับแล้วก็ในตอนเช้าๆผมบอกกับพี่น้องแล้วนะ ให้รู้ไป เรียนรู้หลักการอิสลามวันละสองข้อสามข้อก็จะได้มีความรู้เพิ่มขึ้นกันนะครับ คำถามแรกในวันนี้นะครับจากทุ่งครุกรุงเทพนะครับ ถามเกี่ยวกับเรื่องของ คนที่ไม่ยอมไปทำฮัจญ์ เขาถามว่าคนที่ไม่ยอมไปทำฮัจญ์โดยอ้างสิ่งนั้นสิ่งนี้ ยังไม่พร้อม ทั้งๆที่สังเกตดูแล้วก็เงินก็พร้อม เวลาก็มี ไม่ได้ทำหน้าที่อะไรแต่ก็ยังไม่ได้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ คนที่ไม่ยอมไปประกอบพิธีฮัจญ์อ้างสิ่งนั้นสิ่งนี้ทั้งๆที่พร้อมอยู่แล้วเนี่ยจะเกิดโทษหรือไม่ อืมเป็นคำถามที่ดีนะครับ พี่น้องฟังคำตอบตรงนี้นะ ใน บรรดาอุลามะเนี่ยได้อธิบายเรื่องนี้ไว้โดยละเอียด ผมได้เอาข้อสรุปตรงนี้มา มาถ่ายทอดเป็นภาษาไทยให้แก่พี่น้อง คนที่ไม่ยอมไปทำฮัจญ์ ทั้งๆที่มีเงื่อนไข ครบห้าประการดังต่อไปนี้ อุลามะบอกว่าถ้าไปเกิดอะไร หมายถึงร่างกายของเขาไปเกิดอะไร ที่เป็นผลทำให้เขาหมดความสามารถที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ถือว่าเกิดโทษ ถ้าพร้อมแล้วต้องรีบปฏิบัติ นี่คือคำคำฟัตวาของอุลามะนะครับอุลามะบางคนก็บอกว่ายังไม่เกิดโทษเพราะเรื่องฮัจญ์นั้นอัตตรอคีก็คือสามารถผ่อนปลนได้ไปเรื่อยๆแต่ไอการผ่อนปลนไปเรื่อยๆเนี่ยพี่น้อง หมายความว่าคนบางคนพร้อมแล้วทุกอย่างพร้อมหมด แต่ว่า ก็ยังไม่สนใจที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ อย่างนี้ผมเองไม่เห็นด้วยนะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นบัญญัติทางศาสนา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็น อิบาดะห์ ที่เป็นสิ่งที่เป็นสิทธิที่เราจะต้องปฏิบัติเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อพร้อมแล้ว จำเป็นที่จะต้องขนขวายไปสู่การปฏิบัติไม่ใช่ปล่อยปละละเลยเดี๋ยวก่อนก็ได้เดี๋ยวก่อนก็ได้นู่นหกสิบห้าแล้วเดี๋ยวก่อนก็ได้เดี๋ยวก่อนก็ได้จะรอให้คานไปทำฮัจญ์ไง ไม่ได้พี่น้องถ้าพร้อมแล้วเนี่ยมีเงื่อนไขครบห้าประการนี้แล้วเนี่ยผมเน้นหนักให้ไปทำเงื่อนไขข้อที่หนึ่ง มีทรัพย์พอเพียงในการเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ มีทรัพย์พอเพียง ข้อสอง ร่างกายพร้อม แข็งแรงมีความสามารถปฏิบัติภารกิจต่างๆของการทำฮัจญ์ได้อย่างสมบูรณ์ มีร่างกายแข็งแรงพร้อม ข้อสามมีเวลาว่าง ไม่ติดภารกิจอื่นๆใดที่จำเป็น ไม่ได้ปิดภารกิจอะไรหรืออาจจะมีภารกิจแต่ว่าเป็นภารกิจเล็กๆน้อยๆอันนี้เสียสละเถอะพี่น้อง ทุกคนก็มีภารกิจทั้งหมดแหละ ถ้า มีเวลาว่างไม่ติดภารกิจอะไรที่จำเป็นมากนักก็ก็ถือว่า ให้น้ำหนักว่าจะต้องสนใจเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ สามแล้วนะสี่ หนทางในการเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ สะดวกสบายไม่มีอันตรายใดๆทั้งสิ้น หนทางก็สะดวกสบายนะครับ ข้อที่ห้า มีความรู้ มีความเข้าใจที่จะสามารถประกอบพิธีฮัจญ์ได้อย่างถูกต้อง เงื่อนไขข้อที่ห้านี่ก็สำคัญนะครับจำเป็นพอสมควรเพราะว่าถ้าไม่รู้ไม่เข้าใจเรื่องฮัจญ์แล้วก็จะเดินทางดุยไปโดยที่ ไม่ได้รู้เรื่องของการทำฮัจญ์เลยอันเนี้ย อันเนี้ยไม่ถูกต้องนะ อันนี้ไปแล้วบางทีอาจจะไม่ได้ฮัจญ์เลยเผลอๆไปได้ชีริกกลับมาไปทำตามคนบางคนหลายๆคนไปไปฮัจญ์แล้วก็ได้ชีริกกลับมาเนี่ย ก็เงื่อนไขห้าประการนี่แหละพี่น้อง ถ้ามีเงื่อนไขห้าประการนี้ครบสมบูรณ์แล้ว แล้วยังปล่อยปละละเลย โดยที่ไม่สนใจที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ตรงนี้ถือว่าเป็นคนที่ ปล่อยปละละเลยในเรื่องของการประกอบพิธีฮัจญ์ถ้าเกิดเหตุอันหนึ่งที่ทำให้เขาหมดความสามารถที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์เขาเนี่ยเกิดโทษแล้ว เพราะอะไรล่ะเพราะทุกอย่างพร้อมหมดทรัพย์ก็มีร่างกายแข็งแรงมีเวลาว่างหนทางที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์สะดวกสบายไม่มีอันตรายแล้วก็มีความรู้ความสามารถที่จะประกอบพิธีฮัจญ์ได้อย่างถูกต้องแล้วยังไม่สนใจอีก คนเหล่านี้ถือว่าเป็นคนที่ อะไรนะปล่อยปละละเลยไม่สนใจต่อการที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเพราะฉะนั้น ไม่ยอมไปทำฮัจญ์ก็ฟังคำตอบตรงนี้แล้ว มีเงื่อนไขครบห้าประการตรงนี้แล้วให้น้ำหนักว่าไปเถอะพี่น้อง อย่ามามัวรอช้าอยู่เลยนะครับวันเวลาเนี่ยบางทีเหตุการณ์ที่มาข้างหน้าเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้า ถ้ามีโอกาสมีความสามารถแล้วรีบทำให้ครบเสียก่อนนะครับ คำถามข้อที่สองจากกรุงเทพ การละหมาดซุนนะห์ ละหมาดซุนนัตก่อนหลังละหมาดฟัรดู ต้องอ่านดุอาอิฟติตาหรือไม่อ่า การอธิบายนิดนึงก่อนนะพี่น้องให้เข้าใจไว้ก่อนว่าการละหมาดซุนนะห์ ก่อนและหลังละหมาดฟัรดูเนี่ยเขาเรียกว่าซุนนะห์รอวาติบ วันหนึ่งกับคืนหนึ่งมีทั้งหมดสิบสองรอกอะห์ เรียกว่าซุนนะห์รอวาติบนะ ละหมาดละหมาดซุนนะห์ก่อนหลังฟัรดูเนี่ย มีเวลาไหนบ้าง ที่บอกสิบสองรอกอะห์เนี่ยมีเวลาไหนบ้าง หนึ่ง ก่อนซุฮรีเนี่ย ก่อนซุบฮีขอโทษทีก่อนละหมาดซุโบฮ์สองรอกอะห์ สองก่อนละหมาดซุฮรีเนี่ยสี่รอกอะห์นะครับ สามหลังละหมาดซุฮรีสองรอกอะห์ สี่หลังละหมาดมักริบ สองรอกอะห์ แล้วก็ห้าหลังจากละหมาดอิชาอีกสองรอกอะห์ เป็นทั้งหมดสิบสองรอกอะห์ตรงเนี้ย รายงานหะดีษบอกว่าใครก็ตามแต่ที่ ได้ละหมาดรอวาติบ ซุนนะห์ ก่อนและหลังละหมาดฟัรดูครบวันหนึ่งกับคืนหนึ่งสิบสองรอกอะห์อัลลอฮ์สร้างบ้านหลังหนึ่งให้แก่เขาในสวนสวรรค์ นี่คือสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ประเด็นอยู่ตรงที่พี่น้องถามมาว่าและเราละหมาดซุนนะห์ตรงนั้นเนี่ยที่ว่าซุนนะห์รอวาติบเนี่ยเราต้องอ่านดูอาอิฟติตาหรือเปล่า นะผมจะไม่ใช้ความคิดไม่ใช้ทัศนะเอามาตอบละเอาหะดีษเลยดีกว่าตรงๆไปถึงท่านนบีเลยว่าท่านนบีทำยังไง เอาหะดีษท่านนบีทำอย่างนี้ อันอาลียิบนะอบีตอลิบรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านอาลียิบนะอบีตอลิบ ได้รายงานว่า กานะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิซากอมะอิลัสศอลาติกับบะรอ ซุมมะกอละวัจญะตุวัจฮิยลิลลซีฟะตะรัสสมาวาติวัลอัรฎ์เรื่อยไปจนกระทั่งถึงวะอานะอาวะลุลมุสลิมีน คืออ่านวัจญะตุตั้งแต่แรกจนจบ สำนวนหะดีษบอกว่าเมื่อท่านนบี ยืนขึ้นสู่การละหมาด ภายหลังจากตักบีเราะตุลอิหรอมแล้ว กับบะรออัลลอฮุอักบัรแล้วก็กอดอก ก่อนก่อนจะอ่านอะไรนะฟาติฮะห์ก่อนจะอ่านซูเราะห์นบีก็จะอ่านดูอาอิฟติตาห์ก่อน อ่านวัจญะตูนะครับ วัจญะตูนี่ก็อ่านได้ อัลลอฮุอักบัรกะบีรอวัลฮัมดุลิลลาฮิกะซีรอตรงนี้ก็อ่านได้ หรืออัลลอฮุมมะบาอิดบัยนีวะบัยนะคอตอยายะกะมาบาอัตตะบัยนัลมัชริกิวัลมักริบต้นนี้ก็อ่านได้ วัจญะตูวัจฮิยลิลลซีฟะตะรัสสมาวาติวัลอัรฎอ อันนี้ก็อ่านได้ อ่านให้จบต้นก็แล้วกันจะเอาสำนวนของดูอาอิฟติตาสำนวนไหนก็อ่านให้จบต้น ประเด็นอยู่ตรงที่ว่าท่านนบียืนขึ้นสู่การละหมาดภายหลังจากตักบีเราะตุลอิหรอมนบีอ่านอย่างนี้ ในหะดีษไม่ได้จำกัดเลยว่าเป็นละหมาดฟัรดูหรือเป็นละหมาดสุนัต หะดีษนี่พูดครอบคลุมหมดเลยทั้งละหมาดฟัรดูแล้วก็ละหมาดสุนัต ดังนั้น เอาให้ถูกต้องจริงๆเนี่ยพี่น้อง ละหมาดสุนนะห์ อ่านให้ครบเลยตามแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บางคนเนี่ยไปบอกอย่างนี้นะว่า ละหมาดสุนัตไม่ต้องอ่านซูเราะห์ก็ได้ อ่านแค่ฟาติฮะห์หลังจากนั้นก็รุเกาะไปเลยไม่ต้องไปละไม่ต้องไปอ่านอายะห์ไม่ต้องไปอ่านซูเราะห์ไอ้อย่างนี้เอามาจากไหน อัลลอฮ์พี่น้อง แทนที่จะอ่านให้มันครบไหนๆก็ทำแล้วเนี่ย อ่านซูเราะห์สักต้นหนึ่งกุลฮุวัลลอฮ์เนี่ยสี่อายะห์เอง กุลฮุวัลลอฮุอะฮัดอัลลอฮุศซอมัดลัมยะลิดวะลัมยูลัดวะลัมยะกุลละฮูกุฟูวันอะฮัด ก็สี่อายะห์เองทำไมล่ะอ่านสักหน่อยนึงไหนๆก็ทำละหมาดสุนัตแล้วก็ทำไมทำให้ครบตามแบบอย่างของท่านนบีไปเลยไม่ได้หรือ เนี่ยเป็นคำถามที่ผมถามด้วยความจริงใจแหละพี่น้อง ดังนั้น ละหมาดสุนัต ไม่ว่าจะเป็นสุนัตประเภทไหนก็ตามแต่ซุนนะตุลวุดูตะฮิยะตุลมัสยิดละหมาดดุฮาละหมาดตะฮัจญุดอ่านดุอาอิฟติตาไปทั้งหมดนั่นแหละเพราะหะดีษนี้บอกว่าเมื่อนบียืนขึ้นสู่การละหมาดไม่ได้เจาะจงว่าละหมาดฟัรดูและละหมาดสุนัต ก็ทั้งละหมาดฟัรดูและละหมาดสุนัตเนี่ยนบีทำแบบนี้ เราก็ทำตามแบบนี้ จากการปฏิบัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้มันครบสมบูรณ์ไปเลยผลบุญก็จะได้ครบสมบูรณ์ยิ่งนะครับโดยที่บางคนอ่านบางคนบอกอ่านก็ได้ไม่อ่านก็ได้บางคนบอกว่าละหมาดสุนัตอ่านซูเราะห์ก็ได้ไม่อ่านซูเราะห์ก็ได้ไอ้อย่างเนี้ย มันมาจากความคิด มันมาจากสิ่งที่ไม่ใช่หะดีษ มันมาจากทัศนะของบรรดาผู้รู้ต่างๆ ทำไมเรามีแบบจากท่านนบีแล้ว เราไม่ยึดเอาแบบอย่างจากท่านนบีไปปฏิบัติล่ะ เอาละให้น้ำหนักเอาไว้นะครับว่าละหมาดซุนนะห์ก็ให้อ่านดุอาอิฟติตาห์ด้วยเป็นสิ่งที่สมบูรณ์เป็นสิ่งที่จะได้ผลบุญมากที่สุดนะครับวัลลอฮุอาลัม ดูคำถามที่สามในวันนี้นะครับจากจังหวัดยะลาโอ้โหถามเรื่องละหมาด อันนี้ถามมาก็ต้องอธิบายให้ละเอียด สิบห้าปีไม่เคยละหมาดเลย อาจารย์ครับจะตกศาสนาหรือไม่โอ้โหถามมาสั้นๆแบบนี้สิบห้าปีไม่เคยละหมาดเลย พี่น้อง วิธีปฏิบัติธรรมอย่างนี้นะ อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ ให้กล่าวปฏิญาณตนอย่างนี้เลย แล้วสำนึกผิดกับอัลลอฮ์ซะ หลังจากนี้ ตั้งหน้าตั้งตาละหมาดให้ครบ ไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ต้องไปละหมาดชายด้วยนะ ที่ผ่านมาไม่ต้องไปละหมาดใช้ เพราะอะไร เพราะว่าคนที่ตั้งใจไม่ละหมาดโดยทิ้งละหมาดไปเป็นสิบสิบปีเนี่ยคนเหล่านั้นไม่ใช่มุสลิม หะดีษหลายบทนะครับที่ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ ที่บอกว่าไม่ใช่มุสลิมเพราะว่ามีหลักฐานจากหะดีษแบบนี้ ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุบุรอยดะห์ได้รายงานว่า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอย่างนี้ครับอัลอะฮดุลลซีบัยนะนาวะบัยนะฮุมุสศอลาฟะมันตะรอกะฮาฟะกอดกะฟัร สัญญาระหว่างพวกเรากับเหล่าผู้ปฏิเสธคือการละหมาด บางรายงานหะดีษบอกว่าเครื่องแยกระหว่างเรากับกาเฟรคือการละหมาด ใครทิ้งละหมาดคนคนนั้นกาเฟรเป็นผู้ที่ปฏิเสธต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กาเฟรที่นี้หมายถึงเป็นผู้ที่สิ้นสภาพแห่งการเป็นมุสลิม เพราะผู้ที่สิ้นสภาพแห่งการเป็นมุสลิมมาแน่นอนอย่างยิ่งไปในวันกิยามะห์จะต้องอยู่ในนรก ระดับเดียวกับคนที่ปฏิเสธศาสนาของอัลลอฮ์ โดยโดยในหะดีษอีกบทหนึ่งเดี๋ยวบอกอย่างนี้นะครับว่า ท่านนบีบอกอย่างนี้มันฮาฟฎออะลัยฮากานัตละฮูนูรอนวะบุรฮานันวะนะญาตันยอมัลกิยามะห์ ใครก็ตามแต่ที่ดำรงรักษาการละหมาดครบวันหนึ่งกับคืนหนึ่งห้าเวลา ที่ตัวของเขาในวันกิยามะห์จะมีรัศมีแจ่มจรัส ที่ตัวของเขาจะมี หลักฐานอันมั่นคงที่อัลลอฮ์จะให้เขาเนี่ยหนักแน่นในวันกิยามะห์วะนะญาตันยอมัลกิยามะห์ และเขาจะมีทางรอด เขาจะได้พบกับความรอดพ้นจากการถูกลงโทษ ซึ่งถ้าหากว่าเขาดำรงไว้ซึ่งการละหมาดสิ่งต่างๆเหล่านี้จะได้ วะมันลัมยุฮาฟิซอะลัยฮาใครก็ตามแต่ที่ไม่ดำรงไว้ซึ่งการละหมาด เขาก็จะไม่มีรัศมีไม่มีบุรฮานไม่มีหลักฐานใดๆทั้งสิ้นไม่มีการที่จะรอดพ้นจากไฟนรก วะยะตียามัลกิยามะห์มาอากอรูนวะฟิรอูนวะฮามานวะอุบัยยิบนุคลัฟ วันกิยามะห์ เขาจะมาพร้อมกับ หรือบางรายงานหะดีษบอกว่าจะไปอยู่ในนรกพร้อมกับกอรูนพวกฟิรอูนพวกฮามานและก็อุบัยยิบนุคลัฟ คนเหล่านี้เป็นหัวหน้าโจกของเหล่าบรรดาผู้ปฏิเสธทั้งสิ้น ดังนั้น คนที่ไม่ได้ละหมาดมาเป็นสิบสิบปีเนี่ย วิธีการทำก็คือสำนึกผิดกับอัลลอฮ์ซะแล้วก็กล่าวปฏิญาณตนเลยอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ หลังจากนั้นก็ตั้งใจเลยอย่าได้ทิ้งละหมาดอีก และที่เหลือก็ละหมาดซุนนะห์ให้มากๆละหมาดฟัรดูให้ครบวันหนึ่งกับคืนหนึ่งห้าเวลาแล้วก็ละหมาดซุนนัตให้มากๆนะครับ สิบห้าปีไม่ละหมาดเลยเนี่ยตกศาสนาไปแล้วนะครับเพราะว่าตัวบทหลักฐานจากหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอย่างชัดเจน ก็ขอให้เตาบะห์ตัวเถอะนะ แล้วก็เป็นผู้ที่ดำรงมั่นซึ่งการละหมาดเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถอะที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นตายในสภาพที่เป็นมุสลิมที่สมบูรณ์นะครับ วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์